เฮ้ย ขับอะไรของแกเนี่ย ตัวก็เจ็บ เงินก็หาย แถมลูกค้ายังไม่เข้าร้านอีก
นั่นน่ะดิเมื่อก่อนร้านแกอู้ฟู่จะตายแต่ทำไมเดี๋ยวเนี้ยเงียบเป็นป่าช้าเลย
ฉันก็พยายามหาชุดใหม่ๆมาลงเพจ ลงทุนโปรโมทก็แล้ว ร้านก็ยังเงียบเหมือนเดิม ไม่เหมือนเมื่อก่อน พอถึงเทศกาลทีไรนะ ลูกค้าฉันแน่นตลอด ผ้าเนี่ยซักแทบไม่ทันเลย
ฉันว่าแกอะลองไปทำบุญบ้างไหมล่ะเผื่ออะไรอะไรจะดีขึ้นบ้าง
ไว้ฉันมีเวลาค่อยไปทำแล้วกัน สวัสดีจ้า สนใจเช่าชุดแบบไหนดีจ้า
ที่ร้านเจ๊มีชุดไทยแบบไหนบ้างอะคะ
มีหลายแบบให้เลือกเลยจ้า ลองเข้ามาเลือกก่อนเร็ว สวยๆทั้งนั้นเลยมันเหมาะกับน้องมาก น้องจ้า พี่มีอีกตัวหนึ่งแนะนำ นี่เลยจ้า ตัวนี้หุ่น พี่ว่ามันเหมาะกับน้องสุดๆแล้ว
โห สวยมากเลยเจ๊ นี่เช่าชุดละเท่าไหร่อะคะ
น้องจะเช่ากี่วันดีจ๊ะ
3 วันค่ะเจ๊
ถ้า3 วันนี่500พอจ้ะ
โห ราคาดีอะงั้นฉันเอาชุดนี้เลยค่ะเจ๊
โอเคจ้า เดี๋ยวไปเขียนบิลให้นะ
สีเข้ากันสุดๆ
นี่จ้า อันนี้บิลนะจ๊ะ เดี๋ยววันที่มาคืนชุดนะเอาบิลมาด้วย แต่วันนี้พี่ขอเก็บค่ามัดจำก่อนนะ
ได้ค่ะเจ๊ สแกนเนาะ
จ้า นี่
เรียบร้อยค่ะ
คืนนี้แกเจอดีแน่
เจ๊
อ้าว ชุดมีปัญหาเหรอจ๊ะ
ชุดอะไม่มีปัญหาหรอกแต่ปัญหาคือผีติดมากับชุดเนี่ยเอ้า
ฮะ ผีเหรอ
ใช่นี่ฉันยังไม่ได้ใส่เลยนะก็ฝันร้ายแล้ว
แล้วน้องรู้ได้ยังไง ว่าฝันที่น้องพูดถึงอ่ะ มันคือชุดของพี่
ก็ในฝันน่ะมีคนทวงชุดคืนแล้วเขาก็บอกว่าชุดเนี่ยคือชุดของเขาอุ้ยแค่พูดก็ขนลุกแล้วเนี่ย ที่ชุดมันเฮี้ยนแบบเนี้ยเพราะว่าเจ๊เอาชุดมือสองไม่ให้ฉันเช่าใช่ปะเอาไปเลยนะ เอาไปสิ
โหน้องร้านของพี่อ่ะมันก็มีทั้งมือหนึ่งมือสองนั่นแหละชุดแบบเนี้ยต้นทุนมันสูงพี่ให้ราคาน้องเท่าเนี้ยก็ถูกสุดแล้วถ้าไปร้านอื่นอ่ะคงไม่ได้ราคานี้หรอกแล้วอีกอย่างหนึ่งนะชุดมือสองมันก็ไม่ได้เฮี้ยนทุกตัวหรอก
ไม่รู้แหละ ยังไงเจ๊ก็ต้องคืนเงินมัดจำฉันมา
น้อง
ถ้าเจ๊ไม่คืน ฉันจะไปรีวิวในเพจว่าชุดร้านเจ๊มีผีสิง
เออก็ได้ก็ได้คืนให้ก็ได้
ก็แค่เนี้ย
เรียบร้อย
อืม โอ้ย
โอ้โหชุดนี้เข้ากับน้องมากๆเลยนะคะขับผิวสุดๆ
จริงเหรอคะพี่ หนูก็ชอบสีนี้เหมือนกันค่ะ อย่ามายุ่งกับชุดของฉัน
อย่ามายุ่งกับชุดของ มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
หนูว่าหนูขอผ่านดีกว่าค่ะ
น้องเดี๋ยวก่อนสิ เป็นอะไรของเขาเนี่ย หวัดดีจ้าชอบชุดไหนเข้ามาดูก่อนได้เลยนะจ๊ะ
พี่ไปทำอะไรมาหรือเปล่าคะ ทำไมที่ร้านดูแปลก
นี่ ถ้าจะมาพูดอะไรแบบเนี้ยก็ออกไปเลยนะร้านฉันไม่ต้อนรับ
ๆพี่ใจเย็นๆก่อนนะคะ ลองคิดดูดีๆว่าไปทำอะไรมาหรือเปล่า
เธอพูดอะไรของเธออะ
พี่ไม่สงสัยบ้างเหรอคะ ว่าทำไมช่วงนี้พี่ทำอะไรก็ติดขัดไปหมด
คนอย่างฉันเหรอจะไปทำอะไรใครได้เพ้อเจ้อ
แต่พี่แน่ใจใช่ไหมคะ ว่าพี่ไม่ได้ไปทำอะไรกับใครไว้จริง
ใช่
ๆงั้นก็แล้วแต่พี่เลยค่ะ ฉันขอตัวก่อนนะคะ
มันไปรู้อะไรมาวะเนี่ย มันปวดหนักกว่าเดิมเลย ฉันไม่เข้าใจเลยอะ เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ยังไง ถ้าฉันรู้ว่าใครทำนะฉันจะไปคว่ำเลย ฉันว่าร้านฉันน่ะมันแปลกๆแล้วแหละ แค่นี้ก่อนนะแก น้องๆช่วยพี่หน่อยนะ นะน้องนะพี่ขอร้อง
เมื่อวานเพิ่งบอกว่าหนูเพ้อเจ้อไปไม่ใช่หรอ ทำไมวันนี้มาบอกให้หนูช่วยล่ะ
เดี๋ยวพี่เล่าความจริงให้น้องฟังก็ได้ แต่ว่าน้องต้องช่วยพี่นะ คือว่า เรื่องมันเริ่มตั้งแต่พี่เปิดร้านแรกๆโหเจ๊ เจ๊ช่วยเราได้ฉันหน่อยไม่ได้หรอ เห็นแก่ที่ฉันเป็นรุ่นน้องเถอะนะเจ๊ เจ๊ใจเย็นๆก่อนพอดีว่าฉันนะเพิ่งเปิดร้านเองช่วยลดค่าชุดไทยให้ฉันหน่อยเถอะนะ โอ้ย เราฉันจะไปหาชุดไทยจากไหนวะเนี่ย ชุดนี้ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย แต่ตอนเอามาพี่ก็ขอเขาแล้วนะ
พี่ขอเขายังไงล่ะ
ก็ประมาณว่า ขอยืมหน่อยนะคะท่าน ไหนๆท่านก็ไม่ได้ใช้แล้วเดี๋ยวเอามาคืน ฟิลเนี้ย
จะเอามาคืน แล้วพี่ได้คืนเขาไปหรือยังล่ะ เห็นไหมล่ะ เรารู้ได้ยังไงว่าเขาอนุญาต เขามาตามชุดกันเต็มร้านเลยเนี่ย
ฮะ เต็มร้านเลยเหรอ
ขนาดคนยังหวงของเลย ผีเขาก็หวงของเหมือนกันนั่นแหละ ทางที่ดีนะพี่เอาชุดไปคืนเถอะ เรื่องจะได้จบๆ
คือ
อะไรอีกล่ะ อย่าบอกนะว่าพี่ไม่อยากคืนอ่ะ
เปล่าพอดีว่าพี่จำชุดไม่ได้อะว่าไปเอามาจากตรงไหนบ้าง น้องพอจะช่วยพี่ได้ไหมอ่ะ
นี่พี่ไปเอามากี่ชุดเนี่ย สามเองเหรอ แต่ฉันเห็นมากกว่านั้นนะ
พี่หมายถึง30ตัวอะ
ฮะ30 ตัว
ใช่จ้ะช่วยฉันหน่อยเถอะนะ ฉันขอโทษนะจ๊ะฉันขอโทษจริงๆฉันไม่ได้ตั้งใจจ้ะเอาโหสิกรรมให้ฉันเถอะนะ
เขาฝากบอกว่าเขาอโหสิให้นะ คราวหลังพี่อย่าไปทำแบบนี้ที่ไหนอีกนะ ดีนะที่เขาไม่เอาเรื่อง
พี่เข้าใจแล้วยังไงพี่ก็ต้องขอบคุณน้องมากเลยนะที่ช่วยพี่อ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
เอ้าแกไปไหนมาเนี่ยฉันโทรไปตั้งหลายสายไม่เห็นรับเลย
โทษทีพอดีว่าฉันไปทำบุญมา
ฮะ ทำบุญอะไรของแก
ก็ทำบุญขอขมาให้ผีไงเอ้ย <laughs> ทำบุญกับคนที่ฉันเคยทำอะไรไม่ดีไว้อ่ะให้ชีวิตราบรื่นขึ้นไง
อืม เอ้า แล้วน้องคนนั้นใครอ่ะ
ชื่อหมวยค่ะ พอดีฉันกับพี่นิวเยียร์ไปทำบุญที่เดียวกัน แล้วคุยกันถูกคอ ก็เลยจะมาคุยต่อที่ร้าน
อ๋อจ้ะยินดีที่ได้รู้จักนะ
เออขอโทษนะครับ ที่นี่ใช่ร้านเช่าชุดแฟนซีหรือเปล่า
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
คือผมอยากเช่าชุดเจ้าชายไปงานเลี้ยงที่ออฟฟิศนะครับ ร้านคุณพอจะมีหรือเปล่า
มีค่ะมีค่ะเข้ามาเลือกได้เลยค่ะ เข้ามาเลยค่ะ นี่ค่ะมีตัวสีดำแล้วก็มีตัวสีแดง เลือกได้เลยนะคะ
สีดำน่าจะเข้าผมมากกว่า
ใช่
ในที่สุด ชีวิตพี่เขาก็ดีขึ้นสักทีนะคะ
นั่นน่ะสิลูกค้าเข้าร้านอย่างเดียวไม่พอสงสัยจะได้ลูกค้าคนเนี้ยเป็นแฟนด้วยมั้ง